มันไม่จำเป็นว่าหนึ่งประเทศเนี่ยจะมีหลายมหานครไม่ได้ สวัสดีครับก็วันนี้เป็นอีกครั้งนะครับสำหรับรายวิชาการบริหารและการปกครองมหานครนะครับใน ตอนต้นรายวิชาแล้วก็ในคลิปต่างๆที่ผ่านมานี่นะครับเราพูดถึงเรื่องของรูปแบบการปกครองของประเทศต่างๆนะครับแล้วก็เจาะลึกลงไปที่มหานครก็คือเมืองหลวงของประเทศนั้นๆนะครับว่ามีรูปแบบแตกต่างกันออกไปอย่างไรนะครับในแต่ละประเทศมีรูปแบบการบริหารนะครับ ลักษณะความโดดเด่นของแต่ละประเทศของแต่ละมหานครเป็นอย่างไรเราเห็นภาพกว้างๆนะครับของรูปแบบการปกครองซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับจะสังเกตว่ามหานครที่โดดเด่นมหานครที่ยิ่งใหญ่มีประชากรจำนวนมากมีระบบสาธารณูปโภคแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกรวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทุกคนในประเทศนั้นรวมถึงประเทศต่างๆนะครับประชาชนของประเทศอื่นพลเมืองโลกก็หลั่งไหลไปที่นี่กันเนี่ยเขามีความโดดเด่นยังไงจะพบว่ามหานครเหล่านี้เนี่ยอยู่ภายใต้ประเทศที่มีบรรยากาศของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสหรัฐนะครับหรือรัฐรวมนะครับหรือรูปแบบของรัฐเดี่ยวที่เป็นราชอาณาจักรก็ดีหรือสาธารณรัฐก็ดีนะครับเเราเห็นภาพรวมกันมาแล้วแต่ว่าเห็นข้อดีพูดกันแต่ข้อดีกันมาตลอดว่ามีความโดดเด่นมีศักยภาพนะครับมีเรื่องของความน่าสนใจแต่ว่ามีปัญหาไหมนะครับนี่คือคำถามว่ามหานครเหล่านี้มีปัญหาไหมแล้วปัญหาเหล่านั้นเนี่ยปัญหามันคืออะไรแล้วปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะแก้อย่างไรนะครับในวันนี้เรามาชวนคุยถกเถียงนะครับแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกันนะครับเอ่ออาจจะต้องย้อนกลับไปในเรื่องของการเป็นมหานครกันก่อนนะครับว่าในส่วนของการเป็นมหานครเนี่ยจะต้องดูบริบทอะไรบ้างนะครับเราถึงจะทราบปัญหานะครับมหานครใหญ่ๆเนี่ยนะครับหลักการเบื้องต้นนะครับก็คือว่าจำนวนประชากรจำนวนพลเมืองที่อยู่อาศัยในมหานครเนี่ยจะต้องมีจำนวนประชากรที่มากเป็นพิเศษมากในที่นี้หมายถึงว่ามีการกระจุกตัวนะครับในพื้นที่หนึ่งๆเนี่ยมากสองก็คือเมืองนั้นมีความสำคัญนะครับต่อประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการปกครองนะครับอาจจะเป็นเมืองท่านะครับเป็นมหานครที่ที่ไม่ได้เป็นเมืองหลวงหรอกแต่ว่าเป็นเมืองท่ามีความสำคัญในการค้าขายเป็นมหานคร ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญการค้าการลงทุนของประเทศแต่ว่าไม่ใช่เมืองหลวงนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมืองที่เป็นมหานครเริ่มต้นเลยก็จะอยู่ที่เมืองที่เป็นเมืองหลวงของประเทศหมายความว่ามีศูนย์กลางของการใช้อำนาจรัฐอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวคณะรัฐมนตรีเองตัวรัฐสภาเองตัวศาลสูงเองนะครับหรือแม้แต่กระทั่งที่พำนับนะครับที่ประทับของพระมหากษัตริย์ก็อยู่ที่นั่นอันนี้จะส่งผลให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญในเรื่องของการเมืองการปกครองเป็นมหานครที่เป็นใจ ความสำคัญเป็นใจความหลักหรือเป็นหัวใจของการปกครองของประเทศนั้นอันนี้ก็จะส่งผลให้ประชากรพลเมืองเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปอยู่นะครับเมื่อมีประชากรจำนวนมากเนี่ยระบบสาธารณูปโภคนะครับระบบการศึกษาสิ่งแวดล้อมการคมนาคมขนส่งระบบอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะต้องตามมาซึ่งแน่นอนว่าการบริหารในรูปแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถเพียงพอไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชากรที่มีเป็นจำนวนมากได้นะครับฉะนั้นการมีกฎหมายพิเศษการตรากฎหมายพิเศษเพื่อจะจัดตั้งมหานครเป็นเขตปกครองพิเศษหรือเป็นเทศบาลพิเศษขึ้นมาเนี่ยนะครับให้มีรูปแบบการบริหารจัดการที่ดีเป็นพิเศษหรือมีความเป็นอิสระในการบริหารรวมทั้งการเงินการงบประมาณการบริหารคนที่ดูแลตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการเป็นมหานครฉะนั้นปัญหานะครับถามว่าหลายเมืองเนี่ยมีบรรยากาศของความเป็นมหานครแต่ว่ายังไม่สามารถขยับไปเป็นมหานครได้เนี่ยเนื่องจากอะไรอาจจะเนื่องจากว่าหนึ่งเรื่องของรูปแบบการปกครองยังที่ไม่เอื้อยังไม่เอื้ออยู่นะครับกฎหมายที่ใช้ในการบริหารจัดการไม่ได้มีความเฉพาะเป็นพิเศษเช่นกับมหานครทั่วไปอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าหากจะพัฒนามหานครหากจะพัฒนาเมืองสักเมืองหนึ่งขึ้นไปเป็นมหานครให้มีความโดดเด่นให้สามารถรองรับการพัฒนาได้มิติต่างๆได้เนี่ยการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นไปสู่การตัดสินใจของประชาชนเนี่ยนะครับให้สามารถบริหารจัดการเมืองได้เองมีระบบบริหารจัดการของตัวเองไม่ยึดโยงกับรัฐบาลส่วนกลางมีสามารถกำหนดนโยบายงบประมาณคนวางแนวทางของเมืองได้เองเนี่ยก็จะทำให้มหานครเนี่ยนะครับสามารถเกิดขึ้นได้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความที่เป็นมหานครมันก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มชานเมืองอยู่ด้วยสังเกตว่าในมหานครต่างๆทั่วโลกมหานครใหญ่ๆรวมถึงของเราเองก็ดีกรุงเทพมหานครก็จะมีกลุ่มชานเมืองนะครับกลุ่มชานเมืองอาจจะเป็นจังหวัดหรือมณฑลหรือเทศบาลที่ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มมหานครแต่ว่าอยู่ติดต่อมีอาณาเขตติดต่อกับเขตมหานครแต่เนื่องจากว่ารูปแบบการปกครองของมหานครนี่มีความเฉพาะเป็นพิเศษนะครับแต่ว่ารูปแบบของเมืองที่อยู่ติดมหานครเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบการปกครองที่เป็นทั่วไปไม่ได้เป็นเขตปกครองพิเศษหรือมียกฐานะเป็นเทศบาลที่มี การบริหารเป็นพิเศษเนี่ยมันจะทำให้มีความแตกต่างกันระหว่างมหานครใหญ่กับเมืองที่อยู่ข้างๆว่าการพัฒนาเนี่ยมันมองเห็นเลยว่าไม่แตกต่างกันนะครับการพัฒนาของมหานครมีความโดดเด่นไปอย่างมากแต่ว่าเมืองข้างเคียงเนี่ยอาจจะได้รับกระแสได้รับอิทธิพลอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดสามารถพัฒนาให้เทียบมหานครได้ฉะนั้นปัญหาเรื่องของเมืองชานเมืองกลุ่มคนที่อยู่ชานเมืองเนี่ยอาจจะส่งผลให้มหานครแห่งนั้นเนี่ยนะครับ ต้องสูญเสียศักยภาพนะครับแทนที่จะสามารถพัฒนาขยายเมืองออกไปอีกหรือสามารถดึงความอะไรฮะดึงความศักยภาพของเมืองข้างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในพัฒนามหานครได้หรือกระจายศักยภาพของมหานครไปสู่เมืองข้างๆเพราะว่ามันจะทำให้ศักยภาพของเมืองนั้นเติบโตขึ้นมหานครก็ได้ประโยชน์เมืองด้านข้างเมืองรองก็ได้ประโยชน์แต่ว่า ด้วยความที่มีการตรากฎหมายเรื่องการบริหารจัดการองค์กรท้องถิ่นที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะอาจจะส่งผลให้เขาเรียกว่าปริมณฑลของเมืองมหานครเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรแล้วก็ปริมณฑลของมหานครเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งต่อการพัฒนามันมีการเคลื่อนย้ายคนคนอาจจะพักอยู่ชานเมืองแต่มาเข้ามาทำงานมหานครอย่างนี้เป็นต้นนะครับการคมนาคมขนส่งของมหานครอาจจะเป็นสุดที่เขตแดนตรงนั้นแต่ว่าถัดไปหน่อยเนี่ยมันไม่ไปถึงมันไปไม่ถึงจังหวัดปริมณฑล หรือดินแดนปริมณฑลนะครับหรือเมืองปริมณฑลเหล่านั้นก็ภาพรวมเนี่ยของประเทศก็จะทำให้การพัฒนาภาพรวมของประเทศเนี่ยลดศักยภาพลงฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่าปัญหาหนึ่งก็คือถ้าชานเมืองเมืองที่มีอาณาเขตติดต่อมหานครสามารถขยับขยายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมหานครได้อันนี้ก็จะทำให้การพัฒนามหานครมีความเจริญมากยิ่งขึ้นสามารถ ลดการแออัดเราจะสังเกตว่าในหลายมหานครมีการกระจุกตัวของประชากรเป็นจำนวนมากนะครับเข้าขั้นแออัดแต่ว่าถ้ามีการกระจายโซนที่พักอาศัยของเมืองในมหานครไปอยู่ตามชานเมืองต่างๆแต่ว่าเป็นปริมณฑลของมหานครก็จะทำให้ศูนย์กลางนะครับของมหานครเนี่ยมีความเฉพาะมากขึ้นเป็นศูนย์กลางทางการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนแต่ว่าที่โซนที่พักอาศัยก็อยู่ด้านนอกอันนี้ก็จะทำให้การบริหารผังเมืองมหานครมีประสิทธิภาพปัญหาของมหานครอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งด้วยความที่มหานครเนี่ยเป็นเมืองขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ภายใต้รัฐนะครับเพิ่งอยู่ภายในประเทศนั้นฉะนั้นมันก็ไม่สามารถจะจำกัดสิทธิ์ได้หรอกว่าประชาชนจากจังหวัดหนึ่งจากเมืองหนึ่งจะเดินทางมามหานครไม่ได้ทุกคนมีเสรีภาพในการเดินทางเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแม้แต่ว่าประเทศที่ ยังไม่ใช่ประชาธิปไตยในการเดินทางก็เป็นเสรีภาพนะครับฉะนั้นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยโดยแท้รวมถึงมีมหานครขนาดขนาดใหญ่เนี่ยการเดินทางไปมาระหว่างเมืองจึงเป็นเสรีภาพโดยแท้เราจะสังเกตเห็นว่ามีคนต่างจังหวัดเข้าไปทำงานที่เมืองหลวงพักอาศัยที่เมืองหลวงทั้งที่จริงๆเนี่ยถ้าเราบอกว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็ทำงานที่จังหวัดตัวเองพัฒนาบ้านเกิดตัวเองแต่ว่าเมื่อมันมีความเจริญกระจุกตัวที่มหานครคนก็ต้องหลั่งไหลเข้ามามาทำงานมารับการศึกษามาเรียนมาประกอบอาชีพต่างๆนะครับเพื่อเสริมสร้างรายได้ฉะนั้นการกระจุกตัวของคนเนี่ยมันก็เลยเป็นจำนวนมากปัญหาที่ตามมาหนึ่งปัญหาด้านที่อยู่อาศัยสองก็คือปัญหาเรื่องขยะนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมน้ำเสียนะครับคุณภาพอากาศรวมถึงพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจที่เป็นพื้นที่สีเขียวของเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากรจำนวนประชากรของเมืองมหานครก็มีของตัวเองอยู่แล้วกลุ่มที่เป็นนักลงทุนนักธุรกิจ กลุ่มการค้าก็มีสัดส่วนอยู่แล้วแล้วกลุ่มคนที่ทำงานกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มที่เป็นนักศึกษาเข้าไปอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยรวมถึงชาวต่างประเทศที่บินเข้ามานะครับเดินทางเข้ามาแล้วก็มาพักอาศัยในเมืองหลวงทำธุรกรรมทำกิจการต่างๆในเมืองหลวงมันทำให้สัดส่วนของการพักอาศัยเนี่ยกับพื้นที่เมืองเนี่ยมีจำนวนที่สัดส่วนเรื่องที่พักอาศัยมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการพัฒนาพื้นที่เมืองเนี่ยเพื่อรองรับจำนวนคนเช่นพื้นที่สีเขียว การคมนาคมขนส่งความสะดวกสบายของการจัดคมนาคมขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางบกทางรางนี่นะครับทำได้ยากระบบสุขภาพก็ปัญหาสุขภาพจะตามมาการดูแลสุขภาพของมหานครทำได้ไม่ทั่วถึงความเหลื่อมล้ำเรื่องรายได้ก็จะมีมากเนื่องจากว่ามหานครเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนที่มีศักยภาพด้านการเงินมากเนี่ยก็สามารถอยู่ได้โดยสบายนะครับแต่ว่าคนที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่มีรายได้น้อยกลุ่มชนชั้นกลางที่เข้ามาเรียนมาทำงานในมหานครมาพักในมหานครเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอีกมีรายได้ระดับหนึ่งซึ่งเมื่อสองกลุ่มนี้มีรายได้ต่างกันเนี่ยแต่ว่าการจัดบริการต่างๆเนี่ยของมหานครเนี่ยมันมันไม่ควรจะต่างกันนะเพราะว่ามันคือรัฐเดียวกันมันคือเมืองเดียวกันฉะนั้นคนที่มีศักยภาพทางการเงินมากก็เข้าถึงแหล่งทรัพยากรต่างๆได้มากแต่ว่าคนที่มีศักยภาพทางการเงินน้อยก็เข้าถึงได้น้อยฉะนั้นปัญหาหนึ่งของมหานครคือความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำของคนที่อยู่ในเมืองฉะนั้นการพัฒนามหานครต้องคำนึงถึงว่าความเท่าเทียมของคนการจัดบริการสาธารณะเนี่ยต้องต้องให้ได้ความสัดส่วนได้ความสมดุลระหว่างคนที่อยู่ในเมืองซึ่งมีหลากหลายมากนะครับรวมถึงการพัฒนาพื้นที่เชิงที่พักอาศัยเนี่ยในพื้นที่ชุมชนเมืองเนี่ยขยายออกไปในเขตปริมณฑลนี้ก็เป็นสิ่งที่จะควรทำถ้าปริมาณของคนที่เข้ามาในมหานครมีจำนวนมากหรือสิ่งหนึ่งถ้ามันไม่สามารถจะพัฒนาได้ละมันจำกัดด้วยพื้นที่ต่างๆเนี่ยการตั้งมหานครแห่งใหม่ซึ่งมีเป็นมหานครเฉพาะกิจแต่ละด้านเช่นเป็นมหานครด้านการผลิตด้านเทคโนโลยีการลงทุนเทคโนโลยีก็อยู่ที่นี่มหานครด้านการเมืองมหานครที่เป็นศูนย์กลางของการเมืองการปกครองก็อยู่ตรงนี้มหานครที่เป็นเมืองท่าการขนส่งทางทะเลนะครับขนส่งทางบกรถไฟหรืออากาศยานให้อยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะมีความเฉพาะมากขึ้นลดความแออัดของมหานครไป แต่ว่าเมืองใหญ่ๆที่สามารถมีศักยภาพพัฒนาเป็นมหานครเฉพาะด้านเนี่ยก็ควรจะขยายมากขึ้นเนื่องจากว่าเทคโนโลยีระบบเศรษฐกิจความก้าวหน้าด้านวิทยาการนะครับการศึกษานี่มันกระจายตัวไปหมดแล้วในทุกภูมิภาคทั่วโลกฉะนั้นการเป็นมหานครมันก็ควรจะกระจายได้ด้วยไม่กระจุกตัวอยู่เฉพาะเมืองหลวงนะครับอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของปัญหาอีกข้อหนึ่งของมหานครก็คือว่าเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเราจะพบว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือปัญหาโลกร้อนนะครับแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับภาวะเรือนกระจกซึ่งก่อให้เกิดอุทกภัยปัญหาการขาดแคลนอาหารรวมถึงเรื่องของพายุมรสุมต่างๆซึ่งเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยเนี่ยในทั่วทุกมุมโลกในปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งมาจากการเกิดขึ้นของภาวะเรือนกระจกแล้วก็ปัญหาโลกร้อนข้อสำคัญก็คือว่าเมืองมหานครเนี่ยคือตัวแปรสำคัญนะครับตัวแปรสำคัญด้วยของปัญหานี้เนื่องจากว่าเมืองมหานครเนี่ยมีพัฒนาอุตสาหกรรมถูกไหมครับมีประชากรที่อยู่ในเมืองอยู่เยอะมีการพัฒนาด้านการเกษตรสมัยใหม่การคมนาคมขนส่งนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้มีระบบน้ำเสียการขยะที่เป็นขยะของเสียในจำนวนมากต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาเมืองมหานครเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องสำคัญ แล้วก็ใส่ใจไปอย่างมากตระหนักไปอย่างมากคือปัญหาสิ่งแวดล้อมการเพิ่มพื้นที่สีเขียวการเพิ่มคาร์บอนเครดิตในเมืองมหานครเป็นสิ่งที่เมืองที่พัฒนาแล้วนี่นะครับควรจะทำการมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเป็นพื้นที่สีเขียวด้วยเนี่ยควรจะมีเพิ่มมากขึ้นอันนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาโลกร้อนการใช้พลังงานสะอาดการใช้พลังงานที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษเนี่ยควรจะนำมาใช้ในเมืองมหานครนะครับอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่หลายๆเมืองประสบอยู่ถัดมาก็คือว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำของคนนะครับเรื่องของคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของที่พักอาศัยอาหารการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆของประชากรที่อยู่ในเมืองมหานครเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากว่ามีการกระจุกตัวของคนที่มีหลากหลายฐานะนะครับเมืองมหานครองค์กรในการจัดการเมืองเนี่ยต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับต้องคอยตรวจสอบดูแลไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำกันอย่างมากซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยมันมันมีความเหลื่อมล้ำอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เด่นชัดมากนักถ้ามีระบบบริหารจัดการดีความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลกระทบมากแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความแตกต่างไปอย่างมากเนี่ยในเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาคือหนึ่งปัญหาอาชญากรรมปัญหาอาชญากรรมเรื่องของการประทุษร้ายร่างกายเรื่องของการก่อคดีเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยมันจะทำให้ประชาชนที่อยู่ในเมืองเนี่ยไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอันนี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหาที่ผู้บริหารจัดการเมืองตัวนายกเทศมนตรีหรือผู้บริหารเขตปกครองพิเศษก็จะต้องทุ่มเทงบประมาณกำลังคนลงไปแก้ปัญหาอีกอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับฉะนั้นการบริหารจัดการเมืองให้เกิดความเท่าเทียมความเสมอภาพลดความเหลื่อมล้ำให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นด้านที่อยู่อาศัยเรื่องของสุขภาวะต่างๆการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคเรื่องการเข้าถึงระบบสาธารณสุขต่างๆให้อยู่ในระดับที่ไม่แตกต่างกันมากเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาอาชญากรรมไปด้วยในตัวลดปริมาณด้านงบประมาณที่จำเป็นต้องใช้โดยไม่จำเป็นรวมถึงอัตราบุคลากรนี่นะครับลงไปด้วยในตัวอันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำและการลดปัญหาอาชญากรปัญหาอาชญากรรมต่างๆในเมืองมหานครได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับที่กล่าวมาเราจะเห็นได้ว่าหลายที่ก็มีปัญหานะครับเมืองมหานครก็ไม่ใช่ว่าจะดีที่สุดไม่มีปัญหาอะไรเลยมีปัญหาแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็มองไปในอนาคตเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถ้าเราดูบรรยากาศของเมืองต่างๆจะพบว่าการเป็นมหานครเนี่ยไม่ใช่ว่าจะสามารถพัฒนาได้เองนะครับแต่ว่าภาพกว้างในการปกครองประเทศเรื่องของนโยบายเรื่องของกฎหมายต่างๆที่ทำให้เมืองมหานครสามารถเกิดขึ้นได้และมีระบบบริหารจัดการของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าต้องมีกฎหมายหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยหลายเมืองมีความพร้อมที่จะเป็นมหานครแต่ว่ากฎหมายภายในยังไม่เอื้ออำนวยยังไม่สามารถตราเป็นกฎหมายเพื่อจะจัดตั้งเขตปกครองพิเศษหรือเป็นเทศบาลหรือเป็นรูปแบบการปกครองที่กระจายอำนาจแบบพิเศษไปได้เนี่ยมันก็จะมี ลักษณะเหมือนเขตปกครองอื่นเหมือนเทศบาลแห่งอื่นเหมือนท้องถิ่นแห่งอื่นอันนี้มันก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางนะครับเรื่องของการพัฒนามหานครด้วยส่วนหนึ่งฉะนั้นผมเลยเห็นว่าการที่หลายๆเมืองนะครับในในหลายประเทศพร้อมที่จะยกฐานะพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นมหานครไม่ว่าจะเป็นมหานครขนาดใหญ่ขนาดกลางหรืออภิมหานครเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องให้ความสนใจสิ่งหนึ่งที่ประเทศนั้นๆประชาชนในเมืองนั้นๆต้องให้ความสนใจก็คือว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับการตรากฎหมายเพื่อจะรองรับศักยภาพของเมืองก่อนหลังจากเราได้มีกฎหมายในการพัฒนาเมืองในรูปแบบเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเขตปกครองพิเศษเทศบาลในรูปแบบพิเศษนะครับหรือมณฑลรูปแบบพิเศษเนี่ยมันก็จะเอื้อต่อการพัฒนาอย่างอื่นละการลงทุนการค้าการคมนาคมการจัดทำการศึกษาบริหารระบบสาธารณูปโภคการจัดระบบสาธารณสุขก็จะดีไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะส่งเสริมให้เมืองเกิดให้มีประสิทธิภาพขยับจากเมืองธรรมดาไปเป็นเมืองที่เป็นเมืองมหานครได้อันนี้เป็นภาพใหญ่ใจความแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยนะผมคิดว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยนะครับในส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองมหานครแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ยังคงค้างอยู่ในหลายๆเมืองท้ายที่สุดนะครับคลิปนี้ก็จะท้ายที่สุดแล้วแหละแต่ว่าอีก session หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขยับไปคุยกันว่าสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราเห็นภาพรวมของการปกครองแต่ละประเทศมาเห็นตัวแบบตัวอย่างของเมืองแต่ละประเทศมามหานครที่เป็นขนาดใหญ่เป็นขนาดกลางเป็นอภิมหานครมาแล้วจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับรูปแบบการปกครองประเทศแต่แล้วสุดท้ายเนี่ยภาพรวมเนี่ยมีคำถามสำคัญคือแล้วเมืองเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้ไหมหรือว่าเท่านี้แหละเพียงพอแล้วไปพัฒนาเมืองอื่นดีกว่านะครับหรือเมืองมหานครแห่งนี้นะครับต่างๆเหล่านี้ยังมีศักยภาพมีโอกาสในการพัฒนาขึ้นไปอีกอันนี้เราจะชวนคุยกันใน session สุดท้ายนะครับว่าข้อสรุปแล้วเนี่ยเมืองเหล่านี้เนี่ยจะดำรงอยู่เท่านี้นะครับเสื่อมสลายไปไหมหรือมีโอกาสแห่งการพัฒนาหรือยังสามารถเป็นตัวแบบในการพัฒนาเมืองอื่นให้เป็นมหานครได้ด้วยเดี๋ยวเราพบกันในคาบสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ